ย่างกลับคืนมาครับผม หมานมาแล้วครับผม ตัวแรกครับนั่น โอ้ย หอยต้องแตง โอ้ มาแล้วครับผม ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรก โอ้ย ข้นฉุยเลยครับผม จะแซ่บบ่ อ่อมกบสูตรบ้านๆ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผม พา FC ทุกท่านออกมาเลาะหาหมายใส่บ่วงครับ นี่ บ่วงยางเฮาคือเก่าครับผม บ่วงดีด ถือมามื้อนี้ 40 หลังครับผม หมายนี่ละ ต่อหน้านี่ละครับผม นำคันแทไปนี่ละ ผมละว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับเนาะ เลยขี่รถมาหาเลาะเบิ่ง เอ้า ก็บ่เป็นหยังครับผมเนี่ย ย่างใส่ไปนำคันแทไปนี่ล่ะ หาเทื่อหมานเด้อครับเด้อ ณ ขณะนี้ผมอยู่หมายบ้านขมิ้นครับผม ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดเลยครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 22 ครับ เดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ ไปครับผม หาใส่บ่วงนำกันก่อนครับ หาทางใส่บ่วงงามๆ นำกันก่อน หมานบ่หมานก็จะมาลุ้นนำกันครับผม ไป เป็นสีลมๆ บ่วงผมมื้อนี้สองชุดเด้อครับเด้อ ผมถือมาสองชุดเลย คันยาว 50 เซนนี่ ยาง 15 เซนครับ ลวดเบอร์ 14 ใส่ 14 ไปเลย อาจจะแข็งแน่ แต่ว่าเวลาถืกหนูมันจังชัวร์ครับผม มา 40 หลังมื้อนี้ เป็นจั่งใด ใส่อยู่นี่แหละครับผม คันแทเดียวนี่แหละ ทางหนูก็พอได้อยู่ ผมมาเที่ยวหนึ่งแล้วเด้อครับเด้อ หมายนี่ ฝ่าวไล่ใส่ครับมืดแล้ว หมากะเห่าเข้ามา ไปครับผม ผมขออนุญาตใส่บ่วงไปก่อนครับไล่ใส่บ่วงไปก่อน มืดค่ำละ ย่างกลับขึ้นมาครับผมหมานมาแล้วครับผม ตัวแรกครับนะ โอ้ยหอยต้องแตง เอา ตายแล้วครับ หนูแม่ซ้ำนะครับ ยังเหลียวๆอยู่ครับผม มันสลบซื่อๆ ครับผม ได้เวลายามบ่วงเฮาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่ม50กว่าๆแล้วครับผม ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วเนาะ พา FC ทุกท่านออกมาเลาะยามบ่วงครับ เบิ่งรอบแรก สิหมานหรือบ่หมานกะ ไปลุ้นเบิ่งซอยกัน ที่จะทางเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินนะ ลูกให้หลานมันหมานเด้อ บางช่วงหัวค่ำย่างกลับขึ้นมากะหมานไปแล้วหนึ่งตัวแล้วครับผม อันนี้ เงียบ ลุ้นเบิ่งซอยกันครับผม จังได รอบ แต้มมีตัวให้บ่ ทางหนูก็หลายครับ นี่ คุณเบิ่งขวยหนูครับ โอ้ยกัด ขวยบักใหญ่เลยแล้วก็กัดเข่าเพิ่นมุนเบิด ที่เฮาได้อยู่หลังนี้แหละครับผม มีจักโตแน่บ่รอบนี้ ไม้ก็สวยงามอยู่ ลมว่อยๆครับ ลมก็พัดว่อยๆ นิ่ง พุ่น ขวยหนู โอ้ เดี๋ยวรอให้เพิ่นเกี่ยวข้าวให้นี่ก่อนครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวให้นี่แล้วก็สิ หาสนุกกว่านี้พุ่น ขวย ก็ยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ก็ ยังบ่ค่อยมีวี่แววอิหยังเลย ไปลุ้นเบิ่งนำกันยาวๆนะครับเด้อ ลุ้นไปนำกันยาวๆเลย หมานให้บ่ จักตัวบ่ ทรงคือจังสิหมานอยู่นี่นะ หัวค่ำก็ได้ไปหนึ่งแต้มละ รอบนี้สิบ่มีให้จักตัวสองตัวแน่บ่ บ่วง 40 หลัง เงียบคือนิ่งเลยเนาะ ออกรอบดึกบ่หนู ลม โอ้ มาแล้วครับผม ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรก โอ้ แหนไหมครับ ตัวนี้เป็นหนูผู้ครับ ปั๊บ โอ้ เบิ่งขวยนี่ครับ ขวยอย่างใหญ่ ฮูอย่างใหญ่ ไป ลุ้นกันต่อครับผม บ่วงผมเหลือบ่หลายแล้วครับเด้อ น่าสิสองหลังสุดท้ายแล้วล่ะ หนึ่งมาตัวหนึ่งก็ยังดีครับผม ถือว่าหมานอยู่ 40 หลัง ตื่มกันอีกบ่ จักโตบ่ กันนะ ได้ไปตัวหนึ่งว่างได้นั่นก็หลกขนเรียบร้อยครับ หนึ่งอยู่นี่ นิ่งครับ เอา เบิดแล้วครับผม บ่วงผมก็เบิดแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกรอบเช้าอีกจักรอบหนึ่งนะครับเด้อ มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ ไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีเช้าวันที่ 23 ครับ พฤศจิกายน 2567 ครับ สำหรับเช้านี้ก็พาเอฟซีออกมาเลาะยามบ่วงหนูคือเก่าครับผม บ่วงหนูใส่ไว้เมื่อวานนี่นะครับเนาะ ช่วงค่ำๆ ไปลุ้นไปชมกันครับผม สิหมานหรือบ่หมาน ได้จักตัวบ่รอบนี้ คืนนี้หมานเด้อครับผม มาสองรอบกะได้ไปสองตัวอยู่เนาะ ผมก็ว่าจะบ่ทันได้เก็บนะครับ เงียบแท้น้อ ถ้าบ่หมานก็ถือว่าเล่นท่งเล่นนานำกันนะครับเด้อ รอบเช้าเนาะ คืนนี้คือจั่งสีคือๆ อยู่ สีเป็นตาหมานอยู่คืนนี้ มาสองรอบ รอบใส่กับรอบยามก็ได้รอบละตัวอยู่ รอบเช้าคือนิ่งแท้ เป็นตาถืกอยู่ก็บ่ถืก คืนนี้ก็ลมอยู่ครับผม นี่ก็อากาศเย็น ใกล้แจ้งแล้วครับ ตะเว็นขึ้นแล้ว มันสิ 6 โมงแล้วครับตอนนี้ หลังแรกแถวนี้บ่มีหยัง นี่ก็บ่มี ถืกหยังอีหลีตัวนี่ ที่นี่ก็เงียบกริบ บ่มีหยัง เบิดแล้วครับผม นี่หลังสุดท้ายอยู่นี่ <sighs> รอบเช้าบ่หมานครับ รอบเช้าบ่ได้จักตัวเลยฮะ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ แบบนี้ล่ะ การหาอยู่หากินครับผม ไปครับผม บ่หมานก็บ่เป็นหยังครับ รอบเช้านี่ ถือว่าเมื่อคืนเฮาได้ไปแล้วสองตัว ก็ถือว่าได้กับข้าวกับน้ำแล้ว ก็กลับไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินนำกันครับผม ที่นี่ ไปเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันครับผม ยามมื้อเช้าปะ ครับ นี่ผม เมื่อคืนนี้ผมไปได้กบมาสองตัวครับ <laughs> ผมไปส่องเบิ่งเขา ไปเห็นกบ อ่อมกบดีกว่าครับ หนูเดี๋ยวเอาไว้อ่อมมื้อแลงครับผม เรียบร้อยครับผม ตำพริกกับหอมแดงใส่กันส่ำนี้ก็พอ เนื้อกบลงไปเลย ปลาแดกลงครับ แดกกะเบิด เพิ่มความข้นใส่ข้าวคั่วลงไปครับ หอม ที่เตรียมไว้ครับผม หอมบัว ชีลาว ผักกะแยงครับ แล้วก็นี่เป็นผักคาดครับผม ใส่ผักเลย บวบ รวมได้มีลูกโดดใส่ครับ โอ้ย ข้นฉุยเลยครับผม จะแซ่บบ่ อ่อมกบสูตรบ้านๆ ครับผม ไป ตักใส่ถ้วยไปนั่งกินนำกันครับ หาหนูแต่ได้กินกบครับมื้อนี้ โอ้ หอมผักกะแยงครับ มาครับผม กินนำกันครับผม มาครับมา กินข้าวงายนำกันครับ อ่อมกบ หาหนู กินกบครับมื้อนี้ มื้อแลงจั่งค่อยอ่อมหนูครับ นี่ก็เป็นทอดปลาส้มครับผม หวานจุ้ยเลยครับผม ครับเด้อ เอฟซีทางบ้าน กินข้าวนำกันครับผม ข้าวงายครับ หาหนูบ่หมานมื้อเช้ากินกบแล้วครับ เลิกงานมาก็จั่งค่อยสิไปยามครับผม เฮ็ดงานประจำครับ เลิกงานก็ แลงก็เลิกค่ำอยู่ครับผม ทุ่ม 2 ทุ่มพุ้น หอมผักกะแยงครับ ผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายครับผม มีหยังผมก็กิน ผมบ่ใคร่เหี่ยครับ แต่เมื่อคืนนี่ไปใส่หนูนี่เห็นเขียดหลายหลายครับ อาจจะกินวิวบ่งามจักหน่อยนะครับผม อยู่ในบ้านครับ กินยังไงเลย บ่เคยตกครับ เฮ็ดเองกินเอง อยู่บ้านนอกก็แบบนี้แหละครับผม หาอยู่หากิน อยากอิหยังก็ไปหาแนวนั้นแนวนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ อิ่มแล้วเด้อครับผมนี่ เอา จั่งใดก็ขอฝากเอฟซีจักหน่อยครับผม ทั้งผู้ใหม่แล้วก็ผู้เก่าที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ ขอฝากทุกท่านซอยเป็นกำลังใจคือเก่าครับผม ซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ผมสิมีกำลังใจหาคลิปมาลงให้ทุกท่านชมต่อไปเรื่อยๆครับ บ่ว่าจะเป็นคลิปหาอยู่หากินอันใดก็ได้ ก็น้องขอฝากทุกท่านซอยเบิ่งซอยแยงเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมคือเก่านั่นล่ะ สำหรับ EP นี้ก็สิได้ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม กินข้าวงายอิ่มแล้วก็สิได้อาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานครับทีนี้ เฮาก็จั่งกลับมาพบพ้อกันใหม่ครับผม EP ต่อไปเนาะ ว่าสิไปหาอยู่หากินหมานหรือบ่หมานก็จั่งมาเบิ่งมาชมกันใหม่เด้อครับเด้อ ไปครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ